ไม่ไม่เข้ามาไม่ได้ละ โอ้อะไรดีวะ เอาโคโน่ไปแหละที่รู้ๆว่าเอาโคโน่ไปก่อนแล้วก็เก็บเสียงว่าไม่ได้ใช้ละเอาออกออก อะไรดีวะ เพิ่ม reload เร็วยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยเอานี้เอานี้เอานี้ เออช่างมันเถอะเอาไม่ได้เอาเวลสี่ไปก่อนแล้วกัน scope จะแม่นยำขึ้นห้าสิบอ่ะอันนี้แหละมาได้ละ combo skill ลองลองไปก่อนดูลอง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  เชื่อมจะได้จริงไหมเนี่ยกดมาหลายเกมไม่ได้แชมป์เลยนะ แต่งตัวก็เป็นงานทำไมกูเล่นกากอย่างวะ ตัวละครไม่เกี่ยววะเออไม่เกี่ยวตัวละครเอา ไอวอลไปก็ได้แล้วมาเกมนี้เกมนี้ต้องไว้เกมนี้ต้องไว้เร็วอ่ะ ปุ๊บ let's go let's go มู let's go ทำไมแม่งเป็นแชมป์ได้ยากอย่างวะ <laughs> ทำไมมันได้แชมป์มันทำยากอย่างวะ มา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  พร้อมพร้อมพร้อมตอนนี้พร้อมแล้ว ยังไงพี่ก็ต้องได้แชมป์ไม่มีใครแย่งพี่ได้แล้วตอนเนี้ย top หนึ่งได้คันแบบอย่างเยอะอ่ะอืม ขนาดแบบไม่ได้ pre-order นะเนี่ย pre-order จะขนาดไหนชอ นี่ต่อยมวยโชว์ไปทีหนึ่งลำมวยจีน ลำมวยเวียดนามอ่ะอือมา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  โพชินกอ่ะลูชินกอ่ะ ลงบ้านโรงพยาบาลนี่ป่าวะถ้าเกิดบ้านโรงพยาบาลไม่มีปืนคือคือจบเลยอ่ะจริงคือจบเลย เดี๋ยวมันรีบโดดมันรีบโคตรรีบโดดมารีบด้วยก็ได้วะมา ไม่ถึง ถึงบอกวะมันมันมีคนแย่งแล้วว่ะ มันโดดกันอย่างเร็วเลยไอ้พวกนี้มันมันเอานกกันมาเว้ยแต่ผมแบบเอาเอาไอ้เพนกวินมาแบบจะได้มีไอ้บอลตั้งไงมาดูเวลาโดนเปิดอ่ะ เขาเรียกว่าซื้อเวลา โอ้แล้วของแต่ละอย่างอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรเกลือ ถามหาสไนไม่มีให้เลยนะอู้คาล็อกหรือเปล่าเว้ยไม่ใช่สไนนี่หว่าไอ้ดับ เนี่ยเวลาเอ้ยผมใส่ skill มาแล้วทำไมทำไม skin ปืนมันไม่มีอยู่วะ เฮ้ยเกมเนาะ เกมเกมอะไรอะไรกูโทษเกมหมดละ ให้ผมใส่มาจริงคนดู ไม่ได้อ้างเลยสไนสไน เออมาสไนสองกระบอกกูเล่นได้วะมา เจอกูแน่เจอกูแน่น้อง เฟียวจริง เอาจริงเอาจริงเอาจริงเลยเอาจริงเลยมา เฮ้ยไม่มีคนเลยเลยไม่มีคนเลยหรือ หลบมา ตอนนี้ต้องการคาล็อกไม่มีคาล็อกอ่ะ เฮ้ยจะสงสัยนะทำไมคาล็อกมันต้อง scope วะ ปิดแบบเร็วปิดเออก็ปิดแล้วนี่ทำไมวะทำไมมันมันไม่ล็อกให้วะ อ๊บ มาเดมาเดมาเด ปุ๊บอ้าวจุกจุกจุกอย่างนี้ต้องจุกอย่างนี้ต้องจุกอย่างนี้ต้องจุกแล้วครับคนดู ชิบหายเอ้ยไอ้เฮียนี่จ้องเล่นกูอยู่ดูอยากซองละ ปุ๊บ ตั้งหลอกตั้งหลอกเด็กตั้งหลอกเด็ก ไม่ได้เด็กกูไม่ได้เด็กกูน้อง อ้าวหลอกเด็กหลอกเด็กหลอกหลอกดูเชิงหลอกดูเชิง ไอ้กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วหลอกดูเชิงเด็กฮัลโหล หลอกให้เด็กมันดีใจ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกนั่นแหละโดนโดนโดนพี่จุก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 ก่อนน้องโดนพี่จุกก่อน อยู่ไหนวะ ว้าว ไม่ได้แอมไม่ได้แอมบอกคำเดียวไม่ได้แอมหรอกน้องคำเดียวไม่ได้แอมพี่ พี่นี่แม่งจูโคตรเก่งระดับโลกไงคนดู
เด็กบ้าบอ
มาดีมาดีมาดีอยากโดนนะครับอยากโดนนะครับ จูไก่จูไก่จูไก่ฮัลโหลจูไก่ จูไก่น้อยจูไก่น้อย มามาถ้าเกิดยิงไม่ออกร้องไห้เลย ปุ๊บปุ๊บ ว้าว มามาโอ้ยโหมันบาลีดว้าว ว้าวมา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 ดิมาดิมาดิมาดิแฮม แฮมโดนพี่จุกโดนพี่จุก ไอ้น้อง รู้สึกมีตัวอีกนะ เชี่ยมันอยู่ไหนวะเก็บของแล้ววะเนี่ยจะตายปะวะ มารูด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 ด่วนหนีแล้วหนีแล้ว ดูก่อนดูก่อนหนีก่อน โอ้โหมันดูเอ้ย กูจะตายแล้วอ่ะกูจะตายแล้วอ่ะเออ โคตรอันตรายกูเนี่ย หยิบ Barrett ก่อนดิ ถ้าเกิดมันมีไอวอลนะ มันไม่มีไอวอลให้ได้ไงวะอ่า snipe ไปก่อนแล้วกัน ดูโอเคโอเคโอเคมามามา เยอะลกจัดอะเล่นเล่น Barrett เล่น snipe ไม่เป็นโคตรลกอะ <laughs> ยาเฮ้ยได้ยาเว้ยมาเอายาหน่อยเอายาหน่อยมา ดูไปไหนดีวะเข้าเมืองวะเข้าเมืองวะเราห้าวเว้ยห้าวทีไรกูตายเมื่อกี้อะ อ่ะ สู้สู้สู้ตายสู้ตายไม่กลัวไม่กลัวเว้ยสู้ตายเว้ย skill วิ่งไม่มีเว้ยเอาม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 าเลยมาเลยตอนนี้ไม่กลัวหรอกตอนเนี้ย เดี๋ยวไอ้ก้ามันจะจุกโชว์คนดู เชี่ยนี่โคตรเก่งคนนู้นนี่คำฮัลโหล เหลือเจ็ดคนแล้วครับ เอ้ยได้ไอ้นี้มาได้ไอ้นี้มา ได้ไอ้วอลมาคนดู เอ้ยเขาตายวงกันรัวๆเลยอะไรของมันโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเปล่า ไอ้น้องไอ้น้องพี่เห็นแวบๆเมื่อกี้คนนะเปล่าวะ ว้าว จูก่อนเลยจูก่อนเลยกูจูก่อนเลยอย่างนี้กูต้องจูก่อนเลย หาตัวก่อนกูดูไม่งั้นตายแน่ เจอละเจอละกูดูเจอละ เฮ้ยยังไงวะ อ้าวทำไมเอ่ยอย่างงี้วะ เล่นไม่เป็นนี่เล่นสไนไม่เป็นวะโอ้กูก็กลัว ตายหนึ่ง มามามาดิ ไอ้ตัวไหนวะ ไอ้ไก่ตัวไหนขี้ลอยวะ ไอ้ไก่ตัวไหนขี้ลอยวะ มาดิมาดิ ไม่ใช่ปุ่มโคตรเอ๋อ มามาดิมาดิมาดิน้อง คิดว่าพี่หวานเลย มา มาใกล้ๆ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 พี่มา เออ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกน้องตัวเดียวตัวเดียวแชมป์แน่นอนยังไงก็แชมป์ กันยาก่อนน้องกันยาก่อนน้อง เกือบแล้วกูเกือบตายแล้วว้าวกลัวจังเลย กระสุนอยู่ไหนวะไอ้ที่ยาไม่หมดแล้วเว้ยยามันมีเท่าไหร่วะเจ็ดกล่อง เฮ้ยคนดูเฮียโลกว่ะโลกว่ะฮัลโหลโลกว่ะ เฮียมันโลกอะไรอย่างงี้วะ เฮียตัวเดียวมันอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮียตัวเดียวอยู่ไหนวะ โอ้โห โอ้ย จากไหนอะ เด็กเปรตเอ้ยเอาเปล่า เอาไหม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 แชมป์แชมป์คนดูฮัลโหลมามาดิมาดิได้แชมป์แล้ว เออเหมือนเก่ง เออเฮ้ย ใหญ่พี่เล่นโหมดนี้คำเดียวเล่นโหมดนี้ทีไรไม่มีใครเอาพี่ลงอืมดูเอาครับ ให้มันรู้ไปใครมันของจริงครับน้องๆโอเคคลิปนี้ไปดีกว่าคุณดูโอ้โหชนะแล้ว